สำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์ นะครับที่ชื่อว่า Communication หรือเป็นนักสื่อสารนะครับ คนกลุ่มนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ เป็นคนช่างพูดช่างคุยนะครับ มีความสุขนะกับการได้สื่อสารบอกเล่าเรื่องราวได้พูดคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นมักจะเป็นคนที่มีความสุขทั้งเป็นผู้พูดและผู้ฟังนะครับ มักจะเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่ง ช่างคุย คุยเก่ง คุยสนุกนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของคนกลุ่มนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างเป็นธรรมชาตินะมักจะเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่ง ฟังเพลินนะครับ เมาส์เก่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะสามารถจะช่วยในเรื่องของการขายได้ หรือว่าการโน้มน้าวการสร้างทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยของ Communication อันดับแรกก็คือเป็นนักถ่ายทอดเรื่องราวได้ออกมาเรียบง่ายน่าฟัง เล่าเรื่องแล้วฟังเพลินๆนะครับ ฟังดูสนุกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมักจะชอบการ present การนำเสนอและเป็นผู้เล่าเรื่องนะครับ แต่บางคนก็ไม่จำเป็นนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ฟังเก่งอย่างเดียวก็ได้ แต่ชอบการพูดคุยนะครับ จุดเด่นของ Communication เนี่ยคือจะไม่ได้ใช้ตาเป็นหลัก จะใช้หูกับปากเป็นหลัก เพราะฉะนั้น commu บางคนพูดไม่เก่งก็มีนะ แต่ชอบฟังคนอื่นก็คุยกัน ชอบพาตัวเองไปนั่งนะเขานั่งคุยอะไรกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ commu เหมือนกันนะบางคน นะครับ แล้วก็เป็นคนที่รับฟังปัญหาของคนอื่นเก่งนะครับ จับประเด็นเก่งนะครับ ชอบพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางบทสนทนาหรือที่ที่คนเขาคุยกัน อันนี้เราก็ไปนั่ง ฟังอยู่กับเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็จะ ได้ทั้งงานขายแล้วก็งานบริหารเนาะ skill นี้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความกล้าพูดนะครับ หรือว่ากล้า present นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นนักขายหรือนัก present ที่คล่องแคล่ว เพราะว่าเป็นคนชอบพูดคุยสนุกสนานด้วยความเป็นกันเองกันอยู่แล้วนะครับ commu นี้คือยิ่งพูดจะยิ่งมีพลังนะ จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ข้อควรระวังก็แน่นอนนะถ้าพูดมากไปก็ บางทีไม่ได้พูดเรื่องงานนะไปพูดเรื่องส่วนตัวของเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นคนช่างเมาช่างนินทาโดยไม่รู้ตัวนะครับ หรือบางทีเป็นคนที่ชอบบรรยากาศที่แบบ มีเสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กนิดนึงให้มันรู้สึกแบบ บรรยากาศมันดีๆหน่อยนะครับชอบคุยเพราะฉะนั้นบางครั้งมันทำให้เพื่อนร่วมทีมรำคาญนะครับหรือว่าเราไม่รู้ตัวนะว่าเราพูดเยอะไปสำหรับคนรอบตัวอันนี้ก็ต้องระวังช่องสังเกตตัวเองนิดนึงนะครับก็คุยเฉพาะกับคนที่เขาอยากคุยกับเราแล้วกันนะครับแล้วก็ จุดที่ควรระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เนื่องจากเป็นคนที่ใช้หูและปากเก่งเนี่ยเรื่องสำคัญเราอยากรับรู้ด้วยการฟังนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพอมีเอกสารส่งมาถึงมีอีเมลส่งมาให้เนี่ยมักจะรู้สึกอึดอัดล่าช้านะรู้สึกแบบเอ้ยมีอะไรเดินมาคุยกันเลยดีกว่านะครับทีนี้บางทีไม่ใช่อะไรเจ้าตัวไม่อยู่แล้วนะครับส่งเมลทิ้งเอาไว้ให้เราเนี่ยเราผู้ซึ่งมีคอมมูสูงก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงที่แบบ ทำไมไม่คุยกันอยากคุยอ่ะจะได้คุยกันให้เคลียร์ๆเราจะไม่ชอบงานเอกสารหรือว่าการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญโดยใช้ document หรืออีเมลเป็นหลัก อันนี้จะไม่ใช่เรื่องที่เราถนัดเพราะฉะนั้นบางครั้งต้องสื่อสารให้เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะเข้าใจว่ามีอะไรขอให้มาคุยกันดีกว่า เราชอบคุยกันนะครับ อันนี้ก็สามารถสื่อสารให้กับทุกคนในชีวิตคุณเข้าใจคุณได้มากขึ้นเนาะนะครับ แล้วพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ